น้ำเกลือเต็มบวงเลยใส่แต่เพียงบวงเดียวเนาะเป็นตัวนึงแบ่งไว้แบ่งใส่จันอื้อ สบายดีทุกคนวันนี้นายจะพาทุกคนมาเห็ดเลือดแปงเป็ดเนาะเลือดเป็ดแปงนี่มีเป็ดตัวหนึ่งนี่วันนี้เราจะมาค้าเป็ดเห็ดเลือดแปงเนาะเลือดแปงของเาเมาจะเช็ดอันเอาเกลือเนาะเอาน้ำเกลือจะบอกน้ำปลาเนาะเอาน้ำเกลือมันจะเอาเกลือ เต็เพียงบวงเลยเนาะเต็มบวงเต็มบวงเลยน้เกลือเต็มบวงเลยใส่เต็มเพียงบวงเดียวเนาะเป็ตนใส่บวงเดียวแล้วก็เาจะเอาน้มาใส่เนาะเาจะเอาน้เาจะเอาน้ ดื่มเนาะนําดื่มนี่ใส่ประมาณเกาหรือ10บวงก็ไเนาะ ອໍນຳສາລະເຮົາຈະຄົນໃຫ້ເຂົ້າກັນເນາະຖ້າເປັນເປັດເປັດນ້ອຍຫຼືເປັນໃຫຍ່ເນາະຖ້າເປັນເປັນໃຫຍ່ເຮົາຈະໃຊ້ປະມານ12ບວງກນນຳນດືນຳນຳຊບວງກໍຖ້ປັນນ້ອຍເົຊ້ນຳບງດນາຂົ້າກນາ เลือดปักเรี่ยไรบนหัวข้าก็เป็ดสำเร็จแล้วเนะวาะหอก็ปัดบนเก้าเนะาะปัดบุงคอแล้วก็หัวต้มน้ำเก็จะฟุดแล้วก็กำกำแล้วก็เนี่ยเลือดหอบแปรงเลือดวิธีแปรงเลือดด้วยน้ำเกลือสุดนี้ครับเป็ด แปลงเลือดด้วยน้ําเกลือนี่นะครับสําเร็จแล้วน้ําก็พอดีฟดเนาะมาเบิ่งน้ํากันว่าเฮาจะเฮ็ดเลือดแปลงด้วยเกลือมื้อนี้จะเป็นหรือบ่เดี๋ยวมาเบิ่งน้ํากันเนาะโอ้น้ํานําฟดเนาะลวกแล้วก็ลกคนนี่เป็ดเฮาซื้ออยู่ตลาดซื้อตลาดมาเนาะ มาเห็ดเลือยแปงในมนือนี้เห็ดเลือยแปงด้วยน้ำเกลือแต่เราเทอเอาเห็ดด้วยน้ำปลาเนาะ ເບ <muitas> <arias> ິ່ງເຄື່ອງໃນເນາະຊອຍຄົວໃສ່ເລ <illions> ືອດເນາະຜຸກເຄື່ອງໃນຜຸກຕັບຜຸກໄສ້ກະຊิ้นນັ່ງຊອຍໃສ່ເລືອດແດືໃ นั่งเป็นทีมห้อยสอยซินเป็นทีมห้อยแล้วก็จะเริ่มต้ใส่มอคั่วก่อนที่จะควนอใส่แตงนัวกนเนาะอันเฮาจะใส่เจะใส่เลือดเนาะอันนี้แตงนัวต้องใส่บวงประมาณบวงครึ่ง พเพราะว่ายีเลือดเราใส่ใส่เกลือแล้วเนาะปคนอันนี้คัวใส่เลือดเออันนี้เราก็คัวเนาะคั่วข้องในคัวซีนให้มันให้มันสุกๆก่อนจะมาปรุงแตงใส่เลือด ปิงปิงหัวปิงตีนปิงปีกมันเนาะนาเซ็บขนาบเออนี่ฆ่นานี่ปิงต้นเป็ดดังแล่อเออน่าเซ็บขนาด นี้ก็ใกล้จะสุกแล้วนีก็กลจะสุกแล้วเดี๋ยวนี้ก็คั่วคืองในคือควรซีนสุกหมดแล้วเนาะแล้วก็ใส่จานเายากได้จักจานแล้วก็สเท่านั้นจานเนาะแบ่งไห้เรีงใส่จาน

अम छैन ตีเลือดกับน้ำมันเข้ากันอนเท่าใส่เลือดหนึ่งบ่วงก็ต้องใส่น้ำ2องบ่วงนะคือกันกับเ,เห็ดน้ำป่าเนะ่ยแบ่งใส่จานเป็นทีพหอยนะ้เอเห็ดห้าจาน ปประมาณ10นาทีเนะเาะหน่วยจุกันมาเบิ่งว่าเป็นหรือบ่จะาก,กาับลูกบอลเนาะผ่านไป10นาทีเลือดของหวัวกามเป็นทีเห็บห้อยเนาะกามเป็นทีเห็บห้อยแล้วอันนี้วิธีการแปลงเลือดเป็ดแบบใส่เกลือเนาะแบบเอาน้ำเกลือเห็ด

แซ่บเนาะโหแซ่บอืมเอาเห็ดสมุนิวเอาเอาน้่งสิบบ่วงเนาะเลือดตรงนี้ห้าบ่วงมันกินพอดีเนาะอันนี้เลือดเอาได้สองห้าบ่วง ก็ต้ง50บวงภารกิจของเอาสําเร็จเนาะกันให้เลือแป้งด้วยน้ําเกลือแซ่บสุกันในคลิปต่อไปเด้อทุกคน